มาดูสถานการณ์ภัยแล้งกันนะคะ ตอนนี้หลายพื้นที่มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นค่ะ หลังจากฝนทิ้งช่วงมานานหลายเดือน อย่างที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ตอนนี้เกษตรกรต้องซื้อน้ำให้สัตว์เลี้ยงแล้วนะคะ เนื่องจากว่าแหล่งน้ำตามธรรมชาติแห้งขอด ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ปัญหาฝนทิ้งช่วงมานานหลายเดือน ส่งผลให้ปริมาณน้ำในเขื่อนลำปาว ลดระดับเหลือเพียง หกร้อยสี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ทำให้เขื่อนต้องกำหนดระยะเวลาเปิดปิดน้ำเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้ ขณะที่แหล่งน้ำตามธรรมชาติในอำเภอฆ้องชัย เริ่มแห้งขอด เกษตรกรบางรายต้องซื้อน้ำให้สัตว์เลี้ยง ซึ่งหากสถานการณ์ยังขยายวงกว้าง อาจต้องตัดสินใจขายสัตว์เลี้ยงเพื่อลดค่าใช้จ่ายส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์ปัญหาภัยแล้งทำให้ช้างในพื้นที่บ้านโพนเงิน ตำบลท่าม่วง อำเภอสตึก เริ่มขาดแคลนอาหาร เนื่องจากป่าทาม ริมฝั่งแม่น้ำมูลที่เคยเป็นแหล่งอาหาร ได้รับผลกระทบ ประกอบกับถูกชาวบ้านและกลุ่มนายทุนเข้าไปบุกรุกปลูกพืชเศรษฐกิจ ทำให้ไม่มีพื้นที่เลี้ยงช้าง จนเจ้าของต้องนำช้างออกไปตระเวนรับจ้างนอกพื้นที่ ส่วนชาวนาที่ปลูกข้าวนาปรังในเขตอำเภอเขื่องในและอำเภอเมือง อุบลราชธานี เริ่มได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งเช่นกัน หลังปริมาณน้ำในฝายยางลำเซบายลดลงอย่างรวดเร็ว บางจุดเริ่มเห็นเนินทรายปรากฏขึ้นกลางน้ำ ทำให้ไม่สามารถระบายน้ำลงสู่พื้นที่ใต้ฝายเก็บน้ำได้ เบื้องต้นโรงสูบน้ำต้องต่อท่อลงไปในลำน้ำเซบายให้ยาวขึ้น เพื่อสูบน้ำไปช่วยเหลือเกษตรกร ขณะที่เกษตรกร ในพื้นที่ สาม อำเภอของจังหวัดสตูล ก็ประสบปัญหาภัยแล้งเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งปลูกพืชครัวเรือน พืชสวนกว่า สามพัน ไร่ เริ่มได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้ง โดยพืชผักที่ปลูกไว้เริ่มเหี่ยวเฉาและยืนต้นตาย ขณะที่ปภ.จังหวัดสตูลเร่งนำน้ำออกแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนใน ห้า อำเภอ หลังมีการประกาศพื้นที่ภัยแล้งแล้ว หนึ่ง อำเภอค่ะ